สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับทาง dtac ได้จัดงานเสวนาครับชื่องานว่าทิ้งให้ดี Tea and Talk ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทิ้งให้ดีที่ dtac นะครับเป็นโครงการที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้เอาขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเก่าๆหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนะครับเอามาทิ้งให้ถูกที่และทิ้งให้ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศของงานเชิญชมครับ งานในวันนั้นนะครับเรามี guest speaker ทั้งหมด สาม ท่านที่จะมาร่วมเสวนาเปิดมุมมองวิวัฒนาการของโทรศัพท์มือถือชำแหละชิ้นส่วนทางเทคโนโลยีและตัวแปรที่ผู้ผลิตต้องมีเพื่อขับเคลื่อนเทคโนโลยีไปพร้อมกับความยั่งยืน ท่านแรกครับปีเตอร์กวงคุณพีระพล ฉัตรอนันทเวชผู้อำนวยการแผนกอุปกรณ์สื่อสาร dtac จะมาชำแหละวิวัฒนาการของวงการโทรศัพท์มือถือและอุตสาหกรรมการผลิตโทรศัพท์มือถือผ่านมุมมองจากประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี
วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องมุมมองของทางด้านผู้ให้บริการนะครับว่าผู้ให้บริการอย่าง dtac เองเนี่ยเรามองพัฒนาการของโทรศัพท์เคลื่อนที่จนมาถึงวันนี้อย่างไร แล้วก็เราเองเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างในการที่จะช่วยสังคมในเรื่องของ e-waste เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นครับ สมัยนั้นนี่โมโตโรล่านะโนเกียเอริกสันเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็พยายามทำระบบปฏิบัติการอันหนึ่งที่ทำให้ทุกๆยี่ห้อไปใช้
อืม ค่ะ อา
ก็เรียกว่าซิมเบียน
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย ทันแล้ว
อ่าแล้วนะอ่าแล้วนะ
ทันแล้ว
ซิมเบียนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นระบบปฏิบัติการที่ทำให้มือถือทุกตัวเนี่ยมาใช้อะไรที่เป็นแบบเดียวกันหมด
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปสร้างแอปพลิเคชันแล้วไปใช้ในแอป
ค่ะ อา
อ่า
ท่านที่สองครับคุณสุทธิพงศ์อมรประดิษฐ์กุล Product Manager OPPO Thailand จะพาไปย้อนดูอาณาจักรมือถือและวิวัฒนาการของ OPPO ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายมือถือยักษ์ใหญ่ที่ครองใจผู้บริโภคได้ภายใน สิบ ปี
วันนี้นะครับ OPPO ก็เรียกว่ามาบอกเล่าถึงความสำเร็จที่ OPPO ทำมานะครับ OPPO เนี่ยก็ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าตลอดกระบวนการในอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยก็มีการลดใช้ถุงพลาสติก ลดใช้พลาสติกต่างๆนะครับร่วมอนุรักษ์ร่วมรักโลกไปด้วยกันนะครับเพื่อเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนนะครับแล้วก็เรียกว่าสานต่อไปในอนาคต เป็นแผนที่ OPPO จะทำในโอกาสต่อไปในปีต่อไปในนานาประเทศต่อไปด้วยนะครับ ตัวพลาสติกที่ห่อหุ้มตัวเครื่องนะครับตัวพลาสติกที่ห่อหุ้มตัวสายชาร์จหูฟังต่างๆนะครับบางจุดเนี่ยลดขนาดลงแต่บางจุดเนี่ยกลับมาเป็นกระดาษเลยนะครับ
ท่านที่ สาม ครับ คุณกัลยาโกวิทวิสิทธิ์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Fab Cafe Bangkok จะมาถอดแนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิถีใหม่ ภายใต้ยุค Circular Economy
วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ sustainable design ค่ะ แล้วก็แนวทางในการนำเอาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Printing นะคะ Digital Fabrication เข้ามาพัฒนา Open Hardware สำหรับอนาคตค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่วันนี้ dtac ได้จัดงานขึ้นมา เราก็จะได้มาดูกันว่า e-waste นะคะ กับอนาคตของ Product Digital เนี่ยจะไปด้วยกันได้ยังไงค่ะ กลุ่มของ Fab Cafe เรานะคะ โจทย์ของส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นการที่นำเอา Open Hardware นะคะเข้ามาใช้ทุกคนต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน มันไม่ใช่หน้าที่ของแบบผู้ผลิตอย่างเดียวแล้ว User เองก็ต้องเข้ามา involve กับกระบวนการนี้ด้วยนะคะ คือเราใช้เสร็จแล้วอาจจะต้องเอามาทิ้งที่ถังนี้แหละของ dtac นะคะเพื่อจะได้กลับมามีชีวิตต่อไปได้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีคุณออนอุมาเลิกพัฒนาพิพัฒน์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานสื่อสารองค์กรและการพัฒนาที่ยั่งยืนของ dtac ได้กล่าวถึงกระบวนการจัดเก็บและการคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง dtac ในฐานะที่เป็นหนึ่งใน supply chain ของการบริโภคโทรศัพท์มือถือ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ผ่านทางโครงการทิ้งให้ดีที่ dtac
วันนี้ขออนุญาตเล่านิดเดียวเองค่ะว่าโทรศัพท์ตายแล้วไปไหนนะคะเล่านิดเดียวนะคะแล้วก็ dtac ทำอะไรกับมันขยะ ที่เป็นโทรศัพท์มือถือที่เรา demo อยู่ใน shop เนี่ยถือว่าเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่ dtac generate ออกมาจาก business process ของเรานะที่เหลือก็คือเป็นขยะมือถือที่เราเก็บมาจากลูกค้า พอ dtac เนี่ยเราเก็บขยะมือถือจากท่านนะคะเราก็นำส่งให้กับบริษัทรีไซเคิลนะคะชั้นนำของโลกไปเข้าสู่โรงงาน Refinery ที่สิงคโปร์แล้วก็สกัดเคยเห็นกับตาว่ามันสกัดได้ทองคำเนี่ยนะคะหนึ่งกิโลกรัมนะคะเป็น pure gold นะใช้ปริมาณโทรศัพท์ก็คือ สองแสน เครื่อง วันนี้เราเลยมาชวนค่ะว่า ขยะมือถือนะหนึ่งเครื่องสามารถที่จะคืนเอาโลหะมีค่ามากมายเอาไปในกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ใหม่
โดยลูกค้า dtac สามารถทิ้งโทรศัพท์มือถือที่ไม่ใช้แล้ว ได้ที่จุดรับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ศูนย์บริการ dtac ห้าสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ
กรอกเลขเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็กรอกชื่อของตัวเองเข้าไปด้วย ครบไหมคะ ครบนะ
สื่อมวลชนและผู้ร่วมงานในงานนี้นะครับ นอกจากได้ความรู้เรื่องของการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้องแล้ว ยังได้ร่วมเล่นเกมอย่างสนุกสนานอีกด้วย
ทิ้งให้ดี Tea and Talk คำถามที่หนึ่ง ถามว่า มือถืออึดถึกทนในยุค เก้าสิบ เปิดรอรับสายได้นานกว่าครึ่งเดือนคือมือถืออะไร ตอบค่ะ ตอบค่ะ
และทั้งหมดนี้คือภาพของกิจกรรมทิ้งให้ดี Tea and Talk โดย dtac ครับ